สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านภิญญูชาวด์สุรินทร์นะครับ ผมวันนี้ก็วันที่ 19 ธันวาคมนะครับ พศ 2567 นะครับ ก็ร้านภิญญูซาวด์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ นะครับร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะมีแต่โอนส่งนะครับ สินค้าก็จัดส่งให้ทุกท่านแล้วนะครับ ผมรอรับได้เลย นะครับ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ประทานอภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีสินค้าเข้ามานิดหน่อยครับ นะครับ เป็นในส่วนของ ได้มาเมื่อคืนนะครับ เอาไปน้องสายลำโพงนะครับ ตัวนี้4คูณ1.5 นะครับ เป็นของ ไทยยาสกิเด้อครับ ตัวนี้ ไทยยาสกินะครับนี่ครับมีหัวสเปคคอนให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ เป็นสาย2หัวนะครับ เหลืออยู่2เส้นนะครับ เอาวันนี้พิเศษพี่น้องนะครับ พิเศษวันนี้เอาไปเลยครับ750 บาทนะครับ อันนี้750 บาทพร้อมส่งนะครับ อันนี้ก็750 บาทพร้อมส่งนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ สายลำโพงนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเฉยๆเนอะพี่น้องนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ750 บาทรวมส่งให้ถึงบ้านนะครับ750 บาทรวมส่งให้ถึงบ้าน เหลืออยู่แค่2ชุดเท่านั้น นะครับ มาดูในส่วนของแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นแหลมของ P Audio นะครับ P Audio ตัวนี้ก็เป็นรุ่น BM 450นะครับ ตัวนี้ Made in Thailand นะพี่น้องนะครับ Made in Thailand นะครับ บาร์โค้ดยังอยู่เลยครับ อันนี้แท้นะครับ แท้ผลิตไทยนะครับ ตัวนี้แท้ผลิตไทย นะครับ เหลืออยู่4ตัวนะครับท่านไหนที่กำลังมองหาแหลมนะครับซิบๆนะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ นี่คอก็จะเป็นคอ1นิ้วนะครับ เป็นแบบแป้นนะครับ เหลืออยู่1 2 3 4ตัว นะครับ สภาพสวยงามครับ ตัวนี้ไว้เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ วันนี้นะพี่น้องนะครับ วันนี้พิเศษนะ ตัวละ790 บาทนะฮะรวมส่งให้เลยนะครับ ตัวละ790 บาทรวมส่งให้นะครับสำหรับในส่วนของกรุงเทพปริมณฑล นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลผมขอบวกเพิ่มนะครับนิดนึงเด้อนะสำหรับในส่วนของค่าส่งนะครับ อันนี้ตัวละ790 บาทรวมส่งนะครับ ผมมีอยู่1 2 3 4 ตัว นะครับ อันนี้ของ แหลมไดคู่นะครับ ตัวนี้เป็น16 โอห์มนะครับเวลาต่อก็ต่อให้ขนานกันให้เหลือ8 โอห์ม นะครับ อันนี้เหลืออยู่2นะครับเหลืออยู่2ปากนะครับ ตัวนี้นะครับ สายรถแห่หรือว่าสายลายอเล่นะครับนี่เดี๋ยวเรียกแหลมเสริมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ของ ซาวเทคนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับ ดอกเดิมไว้เดิมนะครับ นะครับตัวนี้ของ Soundtech นะฮะ STADE 160นะครับตัวนี้เช็คราคาได้เลยนะครับผม มือหนึ่งตัวนี้น่าจะตูดละพันนะครับ1,000 1,000 2,000นะเอาวันนี้พิเศษ นะครับ วันนี้พิเศษเอาตัวละ1,800 บาทรวมส่งนะครับ1,800 บาทรวมส่งหมายถึงว่าชุดนี้นะครับนี่ ชุดนี้คือได้หนึ่งปากแล้วก็สองหัวนะ1,800 บาทรวมส่งให้นะครับผม1,800 บาทรวมส่งให้นะครับเหลืออยู่2ชุด นะครับ rack ไม้ตัวล่างน่าจะประมาณ 4U นะครับ ตัวบนน่าจะประมาณ 3U เด้อ นะครับ rack ไม้นะครับ นะเห็นไหมตัวบนลึกก็ประมาณ 21นะลึก 21 ถึง 24 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวบนขอ 200นะฮะตัวล่างขอ 250 อันนี้ยังไม่รวมส่งเด้อนะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่ง ถ้าเป็นชิ้นใหญ่เดี๋ยวผมบวกราคาส่งให้นะครับ อันนี้200นะครับ อันนี้250นะครับ เอาเลยนะครับ ผม rack ไม้นะใส่ power นะครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับเมกาเทคนะซับวูเฟอร์นะครับ รอบที่แล้วท่านไหนไม่ทันนะรอบนี้มาเลยนะครับ ก็จะเป็นซับวูเฟอร์แล้วก็เป็นในส่วนของ mid high นะครับ แล้วก็มีเบสแล้วก็มีกลางแหลมเข้ามาแล้วนะครับ คู่นี้นะครับ นี่รุ่นใหม่จะเป็นไฟนะครับ มีไฟสีฟ้านะครับ ด้านหลังก็จะบอกทุกครั้งนะครับ เวลาเชื่อมต่อ นะครับ อันนี้ in นะครับ ตัวนี้ลิงก์ไปอีกหนึ่งแท่น ตัวนี้เอาออกนะครับนะ สภาพสวยงามครับ รอบนี้ สวยจริงครับ รอบนี้สวยมากครับ รอบนี้ขอพิเศษหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาใกล้ปีใหม่แล้วราคาของก็จะหายากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ขอ 1,450 บาทรวมส่งนะครับ ตัวละ 1,450 บาทรวมส่งไม่จะเป็นในส่วนของ เบสหรือว่าเป็นกลางแหลมนะราคาเดียวกันนะพี่น้อง 1,450 บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้รุ่นใหม่ไฟสีฟ้าสภาพ ประมาณ 95% ขึ้นนะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเฉยนะครับ EQ นะครับ EQ สไลด์ สั้นนะ2 band นะครับ ตัวนี้ของ MBA นะครับ ก็จะมีปุ่ม low cut ให้นะครับ low cut ให้นะครับ ตัวนี้ก็มี gain สัญญาณนะครับ EQ 215นะครับเอาไว้ cut ไมค์หรือว่าไปปรับเสียงแต่งเสียงนะครับ ตัวนี้ EQ ตัวนี้ขอตัวละ 800 บาทรวมส่งนะฮะ800 บาทรวมส่งเด้อพี่น้องนะครับ800 บาทรวมส่งให้ถึงบ้านนะครับ EQ นะครับ คอมเพรสเซอร์นะฮะ NTS นะครับ NTS รุ่นนี้รุ่น 166 SS นะครับผมคอมเพรสเซอร์ นะครับเข้ามาแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ขอตัวละ 990 บาทรวมส่งนะฮะของ NTS นะครับ990 บาทรวมส่ง นะครับเป็นถ้าเป็นของ NPE นะฮะอันนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์เหมือนกัน แต่ NPE จะเป็นตัวลึกนะครับนี่ NPE ตัวลึกนะครับ NPE ก็จะตัวลึกนะครับ ถ้าสำหรับ NPE ขอ 1,200 บาทนะครับ NPE ขอ 1,200 บาทรวมส่ง อันนี้ขอตัวละ 990 บาทรวมส่ง rack นะครับ กองไม้ rack ไม้นะครับ rack ไม้ rack ไม้ก็ แหลกไม่ขอตัว300 บาทรวมส่งนะครับขอรวมส่งให้เด้อ300 บาทนะครับแหลกไม่นะครับ300 บาทรวมส่งให้นะครับผม มาไปแล้วพี่น้องนะครับสาวก NPE นะครับ รุ่น XL Series นะครับตอนนี้รุ่น 2002 นะครับรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับของรุ่นตัวใหญ่สุดของรุ่นนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสวยงามนะหม้อแปลง2ลูกนะครับตัวนี้แยกอิสระนะครับ ก็ตัวนี้ก็ขับเบส18 นิ้วข้างละ2ถึง3ก็แน่นๆนะพี่น้อง นะครับตัวนี้แน่นๆนะหม้อแปลง2ลูกนะครับ เปิดนะ พัดลมทำงานปกตินะครับรีเลย์ทำงานนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม สภาพก็ สวยงามครับ นะครับ ดูด้านหลังนะด้านหลังนะครับประมาณนี้นะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้เอาไปเลยพี่น้องพิเศษนะครับวันนี้ 8,200 บาทรวมส่งให้นะครับผม 8,200 บาทนะท่านไหนที่เรามองหา power amp นะครับเบสนะฮะตอนนี้นะผ่านแล้ว XL Series นะรุ่นใหญ่สุดนะ นี่ครับ เป็นเขาเรียกเฟสบอกซิงเกิลเป็นแบบคู่นะข้างละ10 ตัวนะครับผม ขับปลาด้านในนะ ขับปลา8ลูกนะครับหม้อแปลงแยก2ตัวเลยนะครับ NPE XL Series นะฮะรุ่น XL 2002 นะครับตัวนี้ก็ 8,200 บาทรวมส่งนะครับผม มาดูนะครับในส่วนของ สายเครื่องไฟหรือว่าสายดนตรีนะครับตัวนี้ Royal นะครับหลายคนก็รู้จักนะตัวนี้บัตรเทบัตรเต็มนะครับหม้อแปลงนะครับนี่ Royal P 600นะครับด้านในสภาพก็ถือว่าเดิมๆนะครับนะเดิมๆเลยนะพี่น้องนะครับ สภาพสวยงามครับ ตัวนี้แจ้งปัญหาก่อนเด้อนะครับตัวนี้ก็จะไฟหน้าแท่นก็จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่มีโชว์ให้นะครับทุกอย่างใช้งานปกตินะครับ ก็วันนี้เอาราคาพิเศษให้เลยพี่น้องรุ่น P600 นะครับ ก็ไปขับ 18 นะครับ18 ก็ข้างละ1ได้นะครับแต่ว่าหลักการเป็นจริงก็ ไปขับกลางแหลม15 นิ้วนะครับข้างละ3โหลดได้เลยนะครับพี่น้อง นะครับข้างละ3โหลดได้นะครับ12 นิ้ว15 นิ้วนะครับ P600 นะครับสภาพ เดิมๆนะครับโอเคแต่หน้าตรงนี้ตรงนี้ไฟไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขอพิเศษให้นะครับพิเศษให้ตัวนี้ขอ นะครับ 3,900 บาทรวมส่งนะครับ 3,900 บาทรวมส่งนะครับราคานี้คุ้มๆไปเลย พี่น้อง 3,900 บาทรวมส่งก็12 นิ้ว15 นิ้วหรือว่า18 นิ้วนะครับขับไว้เปิดปีใหม่ได้นะพี่น้อง นะครับ หมอแปลงนะครับ พัดลมทำงานนะครับสองฝั่งนะครับใช้งานปกติครับ แต่มีปัญหาแค่ตรงไฟไม่ขึ้นนะครับ 3,900 บาทรวมส่งให้นะครับผม มาแล้วพี่น้อง PS Music Sound นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของมิกเซอร์นะรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้ก็ ทดสอบแล้วก็จะมีข้อแคกบ้างนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานด้วยพี่น้องแต่ใช้งานได้นะครับ เอาไว้ไปเปิดปีใหม่ครับ อันนี้โปรโมชั่นพิเศษเอาไว้ไปเปิดปีใหม่นะครับ 1,650 บาทรวมส่งเอาไปเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ก็จะ EQ จะมี3 band ให้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะพี่น้องแจ้งก่อนนะครับ 1,650 บาทถ้าเอาไปเปิดนะครับปีใหม่นะครับผม สาย Music Sound นะครับผมตัวนี้เก็บไว้เลยพี่น้องนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ 1,650 บาทรวมส่งนะครับผม 1,650 บาท นะครับ มาแล้วครับ ตุลาครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ ตุลาตัวนี้ข้างในอาจจะไม่เดิมนะพี่น้องนะเขาบอกว่าไม่เดิมเพราะว่ามันประมาณนี้นะครับ แต่ทดสอบแล้ว นะครับ ใช้งานปกตินะครับของตุลาดีอย่างคือเปิดได้ทีละข้างนะครับนี่ครับ นะครับพัดลมทำงานปกติครับเปิดได้ทีละข้างนะครับ เวลาใช้งานฝั่งเดียวก็ได้นะครับ จะเป็น2โมดูลแยกนะครับ นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ผมตามสภาพ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ตามสภาพนะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2ครับเล่นได้นะครับ 18 นิ้วข้างละ2เล่นได้นะครับ ตัวนี้ตัวล่านะครับ รุ่น M1500MK นะครับนี่ครับตัวลามาแล้วนะครับ ตามสภาพตัวนี้ขอ 5,300 บาทรวมส่งนะครับ ผม ราคานี้คุ้มๆเลยนะเก็บได้เก็บนะครับหนักมากพี่น้อง ครับหนักมากครับ ตัวนี้ขอ 5,300 บาทนะครับ รวมส่งให้ถึงบ้าน นะครับ รับเองก็ มีส่วนลดให้นะครับผม มาดูด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ดอกนี่ดอก15นิ้ว ดอก15นิ้วคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดอกละ 1,150 บาทนะครับ มีอยู่ประมาณ8ดอกนะ1,100 1,000 เป็นโค้งรอนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้แม็ก900 วัตต์ 1,150 บาทนะครับ อันนี้ 1,150 บาท ถ้าเป็นนาว่าตัวนี้ของปั๊ม นาว่า15 นิ้วก็ดอกละ550นะครับ550 บาทนะครับ ดอกเดิมๆนะครับมีอยู่2นะครับ อันนี้ดอกละ 1,500 บาทนะครับ ถอดออกจากตู้นะ15 นิ้วของโปรยูโรเทคนะครับ มีอยู่ดอกเดียว 1,500 บาทนะครับผม อ่ะ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกนะครับของ Digitech นะครับตัวนี้เอฟเฟกตัวนี้ขอ 3,000 รวมส่งนะ 3,000 บาทรวมส่งนะเอฟเฟกเทนะครับตัวนี้ของดีนะครับเสียงดีมากครับตัวนี้ Digitech Studio นะตัวนี้3,000 บาทรวมส่งนะครับ โปรยูโรเทคนะครับ FP 10,000 Q นะครับตัวนี้ก็ 1,300 วัตต์ที่ 8 โอห์ม นะครับตัวนี้ก็ครับ18 นิ้วช่องละ 2 ได้สบายสบายนะชุด4x4 สบายนะตัวนี้ 11,900 บาทนะครับ 11,900 บาทมารับเองเด้อตัวนี้นะครับเป็นคาร์ที่ดีนะครับเสียงกลางใสๆนะครับ ทาดาโปร8นะครับ ทาดาโปร8ตัวนี้ไปแล้วครับทาดาโปร8ไปแล้วอ้าวพี่น้อง วาเทคนะครับวาเทควอเทค1,200 วัตต์นะตัวนี้ยังอยู่นะครับ เอาวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับตัวละ 6,900 บาทมาเอาเลยครับตัวละ 6,900 บาทมาเอาครับ ถ้าส่งก็มีค่าส่งให้นะครับ 6,900 บาทนะครับรับเอง นะครับผม มาดูตัวไหนอีกนะครับมีประมาณนี้ ออมไปดูทางโน้นนะครับ EQ อันนี้ต้องเช็คก่อนนะครับ ดอก KTH เข้ามาแล้วนะครับดอก KTH นะครับ ก็ดอก KTH ก็ดอกละ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทนะครับ อันนี้มีอยู่4ดอกนะครับผมดอกระหำตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับระหำตัวนี้ขอดอกละ 3,000 บาทนะครับโน มีเหล็ก2ก้อนนะครับระหำตัวนี้รุ่น800ถึง 1,600 วัตต์นะครับตัวนี้ ถอดตากจู้อาจารย์โชคชาลีนะครับ CL มานะครับ ดอกละ 3,000 บาทนะครับ อันนี้โลอันนี้ให้นะครับพี่น้อง พอดีไปเมามานะก็เป็นหลอดไฟเด้อพี่น้อง หลอดไฟแสงสว่างนะครับหลอดไฟแสงสว่าง หลอดไฟแสงสว่างแล้วก็มีขั้วให้นะครับด้านในนะครับทุกตัวนะครับเป็นขั้ว หลอดพร้อมขั้วนะครับตัวนี้ขอตัวชุดละ99 บาท1 2 3 4 5นะครับมีอยู่5ชุดชุดละ99 บาทนะครับมีอยู่5ชุดนะครับผม นะครับแหลม นี่ครับแหลมอันนี้ของ แหลมนีโอนะของ P Audio นะ VNDCC นะครับ นี่ครับนีโอเด้อครับพี่น้องเป็นนีโอนะ แหลมนีโอนะเสียงซิบๆนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขอตัวละ990 บาทรวมส่งนะให้ปากไปด้วยนะแบบนี้เลย990 บาทรวมส่งนะครับผม990 บาทรวมส่งอันนี้ NPE 510นะครับNTS 510นะครับแหลมคอมนะครับ พร้อมปากนะ แหลมคอมพร้อมปากตัวละ ตัวละ600นะครับ600ให้ปากด้วย600 บาทนะครับตัวละ600 บาทนะครับผม มีประมาณนี้300S 300S ดอกละ 1,500 บาทนะครับมีเหลืออยู่1 2 3 4นะครับตุ้มตาม เหลืออยู่2นะนี่ครับตุ้มตามแม่เหล็กใหญ่ๆนะดอกละ 1,500 บาทนะครับผม อันนี้ของตุ้มตามนะครับ ตุ้มตามทรงนี้นะครับดอกละ 1,250 บาทนะโครงเหลี่ยมนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นดอกนอกนะพี่น้องดอกตัวเหลี่ยมนะใช้งานได้ปกตินะครับนี่ เสียงดีนะตัวนี้ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษไปพี่น้องดอกละ ตัวนี้น่าจะแพงน่าจะหายากตัวนี้ ดอกละ700 บาทเด้อนะดอกละ700 บาทนะครับผมนี่ครับ ถ้าไหนรู้บอกด้วยนะครับเป็นดอกอะไรนะดอก น่าจะเป็นดอก JBL หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับดู นะครับดอกเดิมนะใช้งานได้ปกตินะเดิมอยู่นะครับเดิมนะดูคอครับ ดอกละ700 บาทนะครับ มอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ 15 นิ้วของ AJ นะครับไปดูรุ่นก่อนนะครับ รุ่นด้านหลังนะนี่ในรุ่น AJX 715นะครับมือหนึ่งก็ประมาณ ใบละ 7,900 นะครับวันนี้ก็เอาไปเลยครับใบละ 4,500 บาทนะครับมีอยู่2ใบนะสภาพสวยๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับตู้เบสตัวนี้เป็นหน้าเปิดนะครับ หน้าเปิดผ่อนลมอย่างนี้นะครับ อันนี้มีมา4ใบนะครับอยู่บ้านอีก2ใบนะครับ ตัวนี้เป็นดอกคานี้รุ่น TW 100นะครับ ดอกคานี้ก็ดอกตกดอกละประมาณดอกละ 3,900 บวกลบนะครับมือหนึ่งนะครับ อันนี้ตู้2ดอกนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับตู้เบิ้ลนะครับตัวนี้หน้าเปิดด้วยครับ เสียงนุ่มๆนะครับดีๆนะครับตัวนี้ ใบละ 7,900 บาทพร้อมใช้งานนะครับ ตู้หนึ่งได้2ดอกนะครับ 7,900 บาทนะครับพร้อมใช้งานถ้าเอาคู่1 2 2ใบเอาไปเลยครับ 15,000 บาทมารับเองนะครับ 15,000 บาทรับเองนะ1ใบ2ใบนะ 15,000 บาทรับเองนะครับมาฟังเสียงได้ครับตัวนี้แบบ หน้าเปิดแบบไม่ธรรมดาครับ ซาวครับนะครับซาวครับ K1 นะตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้อยู่นานแล้วนะครับตัวนี้อยู่นานแต่ผมก็เก็บไว้เรื่อยๆนะไว้ลองให้ลูกค้านะตัวนี้เสียงหนาจริงนะครับ ซาวครับ K1 รุ่นนี้นะครับ32ช่องนะครับผม32ช่องนะครับนี่ ไปดูหม้อแปลงเขาก่อนครับหม้อแปลงเดิมๆนะครับ สาวครับ K1 พร้อม rack ด้วยนะครับ สาวครับ K1 พร้อม rack นะขอราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับมารับเองนะครับก็ ถ้ามีสินค้าก็เอามาแลกตีเทิร์นได้เด้อพี่น้องนะครับเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ 13,900 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติรับชมนะครับ ยังทันอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ยังทันนะจะส่งให้ก็ยังทันอยู่นะปีใหม่ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ